สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone ที วี ทุกคนครับ หลังจากที่ Lenovo S เก้าสิบ เนี่ยครับ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับสำหรับเมืองไทยนะฮะ ล่าสุด Lenovo ประเทศไทยก็เตรียมขาย Lenovo S หกสิบ ครับ เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดของ Lenovo S เก้าสิบ ในราคาเพียงแค่ หกพัน นิดๆเท่านั้นครับ โดย Facebook Fanpage ของ Lenovo ประเทศไทยครับ ได้โพสต์รูปภาพเกี่ยวกับมือถือรุ่นใหม่ของ Lenovo อย่าง Lenovo S หกสิบ ครับ ที่มาพร้อมสเปคครบครันใช้งานได้เหลือๆรองรับ สี่จี แอล ที อี ในราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับเหตุที่บอกว่า Lenovo S หกสิบ เป็นมือถือหน้าเดิมนั้นครับ เพราะว่าหน้าตาจะไปคล้ายกับรุ่นพี่อย่าง Lenovo S เก้าสิบ แต่เปลี่ยนไปใช้วัสดุเป็นพลาสติกครับ แล้วก็มีการปรับลดสเปคในส่วนของกล้องและหน่วยความจำภายในลงนิดหน่อยครับ โดยสเปคนะครับ หน้าจอขนาด ห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สอง กิกะไบต์ นะครับ ส่วนหน่วยความจำภายใน แปด กิกะไบต์ รองรับ micro เอส ดี สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับ รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ด แล้วก็รองรับ สี่จี แอล ที อี ครับ แบตเตอรี่ความจุ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เรียกได้ว่าเป็นมือถืออีกตัวหนึ่งที่หน้าตาดีสเปคใช้ได้ราคาก็อยู่ในช่วงราคาที่น่าสนใจครับ ใครที่กำลังเล็ง S เก้าสิบ แต่งบไม่ถึงก็ลองมาใช้ Lenovo S หกสิบ กันดูครับ ราคาถูกกว่าเกือบๆ สามพัน บาทเลยทีเดียวนะฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPhone ที วี แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เลยครับ สวัสดีครับ